โปรโมชั่นออกรถใหม่นะคะสำหรับ City นะคะ City นะคะมี สอง เครื่องยนต์นะคะหนึ่งนะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ เครื่องยนต์เทอร์โบนะคะจะมี สี่ รุ่นย่อยนะคะรุ่น S นะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น V นะคะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอส วี นะคะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อาร์ เอส นะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นไฮบริดนะคะมี สอง รุ่นย่อยนะคะจะมีรุ่น เอส วี นะคะรุ่น เอส วี จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่น อาร์ เอส นะคะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นด้านล่างนี้นะคะคำนวณเป็นแบบผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการผ่อน สี่สิบแปด งวดก็สามารถทำให้ได้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ส่วนลดแล้วก็ของแถมทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะคะ ตอนนี้นะคะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวด สำหรับลูกค้าเก่านะคะ มีส่วนลดดอกเบี้ยให้ สิบห้า สตางค์นะคะ จ่ายงวดแรกพร้อมเงินดาวน์นะคะ ลดให้อีก สิบ สตางค์นะคะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ส่วนลดและของแถมนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ ทักเข้ามาสอบถามกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายยินดีให้คำปรึกษา บ๊ายบาย